สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราวงลิงซ่าอีกครั้งแล้วนะคะ
ลิงซัม
วันนี้ลูกตาล
หมอครับ โป๊ครับผม
พวกเรามีเพื่อนจากสาธิต วินิต เอ้ย พี่บุญ <laughs> แล้วก็สาธิตอีกคนหนึ่งนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนรู้จักกันนะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราจะมา cover เพลงของ twenty-five hours เพลงนี้มีชื่อว่าในวัน
อ่า ในวันที่เขาต้องไปครับ
ในเขาต้องไปใช่ค่ะ คือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงอากาศหนาวดังนั้นเพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะรู้สึกเหงา
เปล่าเปลี่ยวซึมเศร้าโดดเดี่ยวเดียวดายโอ้โหครบมากเลย
และพวกเราเลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
Yeah. Are you ready?
Yeah.
Yeah. เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในวันที่เขาต้องไป เธอว่าเธอไม่เลือกใคร ในวันที่เขาต้องไป รู้ว่าเธอนั้นเสียใจ ไม่ต้องคิดไม่ต้องบอกว่าไม่มีใคร อยากให้เธอนั้นเข้าใจ อยากให้เธอนั้นคิดใหม่ ฉันยังอยู่ ฉันยังรักเธออยู่ ขอให้เธอได้รู้ไว้แล้วกัน ฉันยังอยู่ ฉันยังรักเธออยู่ ขอให้เธอได้รู้ว่าสักวัน ฉันจะยังอยู่ ในวันที่เขาต้องไป เธอจะเห็นฉันยังอยู่ ในวันที่เขาต้องไป เธอจะรู้ว่าฉันอยู่ ไม่ต้องคิดไม่ต้องบอกว่าไม่มีใคร อยากให้เธอนั้นเข้าใจ อยากให้เธอนั้นคิดใหม่ ฉันยังอยู่ ฉันยังรักเธออยู่ ขอให้เธอได้รู้ไว้แล้วกัน ฉันยังอยู่ ฉันยังรักเธออยู่ ขอให้เธอได้รู้ว่าทุกวัน ฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่ขอให้เธอได้รู้ไว้แล้วกัน ฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่อยู่ตรงนี้ ฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่ขอให้เธอได้รู้ว่าทุกวัน ฉันจะ อยู่กับเธอได้ทุกเวลาถ้าอยากได้ความหวังดีจากฉัน จะมีให้ทุกวัน เอ๊ แล้ววันนี้นะคะเพลงของพวกเราก็ได้จบลงแล้วพวกเราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆชาวต่างชาติของพวกเราด้วยค่ะเอ๊ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากให้พวกเรา cover เพลงของอะไรเพลงของใครโอ้พูดผิดเลยเห็นไหมเนี่ยตื่นเต้นมากเลย ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาคอมเมนต์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะลิงซ่า ค่ะและอย่าลืมนะคะติดตามชมพวกเราทุกวันศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มตรงที่
หนึ่งทุ่มตรงครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท lingzaa ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราลูกตาลอ่า
หมอครับ โฟกครับผม
โฟกนะคะและก็เพื่อนๆขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ